อะไรจะเกิดขึ้นถ้าวันนี้คุณเจอภาษีย้อนหลัง สิบ ล้าน ยิ่งเราเองนะคะทำธุรกิจณวันนี้นะ อาจารย์อยากบอกว่าอย่ามองแค่ว่าสรรพากรเป็นเรื่องไกลตัวสรรพากรคงไม่รู้รายได้คุณหรอกสรรพากรรอได้ หลายๆคนคิดอย่างนี้จากคำแนะนำที่แบบอาจารย์บอกว่า เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้เลย แกเชื่อพี่เถอะ เพราะว่าพอถึงเวลาที่สรรพากรเอาข้อมูลมาปุ๊บเนี่ย จากคำว่ารอเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์เจอภาษีเป็นหลักสิบล้านอะ คือคำคำเดียวว่ารอเลยนะ แล้วพอสุดท้ายน้องก็บอกว่าเฮ้ย เขาก็นึกถึงตอนที่เขาต้องมาแบบต้องมาให้แก้ปัญหาให้แล้วไง แต่พอหลังจากที่มาเจอกันอ่ะเขาก็บอกว่านี่นะ ถ้ามาเจอกันก่อนหน้านี้ไอ้ที่เขาจะเจอประเมินภาษีสิบล้านเขาจะไม่เจอ และที่สำคัญคือรู้ไหม ทิ้งค่าใช้จ่ายเป็นหลักสิบล้านที่ฉันมีอยู่จริงในกิจการ เพราะบัญชีไม่ได้แนะนำวิธีการนำมาใช้ แต่หลังจากที่มาเรียนกับอาจารย์แค่ครึ่งชั่วโมงเขาบอกว่าแค่สามสิบนาทีก็ฟรีบวกกำไรแล้ว เพราะสิ่งที่อาจารย์สอนนะคะไม่ใช่สิ่งที่นักบัญชีรู้ แต่มันคือช่องกฎหมายของอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรที่ช่วยผู้ประกอบการมากมายที่มาเจอว่าทำไมแต่ละคนถึงบอกว่ามาเจออาจารย์แป๊บเดียวกู save แล้วสิบล้านนะก็หนึ่งช่องของกฎหมายมึงใช้ได้ทั้งชาติ ถ้าตราบใดที่สรรพากรไม่มีการยกเลิกหรือแก้ไขกฎหมายฉบับนั้น คุณนึกดูสิเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าอ๋อแค่เขาไปสอบสวนทรัพย์เจอเงินในบัญชีของน้องน้ำห้าล้าน ไม่เห็นต้องไปฟ้องศาลเลย ฉันก็ไปบอกแบงค์แบงค์ก็มีหน้าที่เอาเงินห้าล้านมาใช้หนี้ภาษีอากร เสร็จละเมื่อกี้น้ำเป็นหนี้ภาษีสิบล้าน เพิ่งเพิ่งได้ใช้หนี้ไปห้าล้าน ยังมีหนี้อีกห้าล้าน พอสรรพากรสอบสวนทรัพย์ปุ๊บอ๋อเขาไปเจอบ้านของน้ำมูลค่าห้าล้านก็จริงสรรพากรสามารถไปยึดนะคะ ยึดบ้านของน้องน้ำได้เพราะน้ำยังมีหนี้ภาษีอากรกับทางกรมสรรพากรอยู่ห้าล้านนะเพราะตอนแรกมันมีหนี้สิบล้าน อายัดเงินในบัญชีได้มาห้าล้านยังคงเหลือหนี้ห้าล้านปรากฏว่าสอบสวนทรัพย์แล้วไปเจอบ้านของน้ำคือเราเห็นมาเยอะอะค่ะและสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ถึงมองว่าความรู้ทางภาษีมันเป็นสิ่งที่สำคัญพอๆกับการที่คุณตั้งต้นธุรกิจและถ้าคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะคะชีวิตคุณมีปัญหาทั้งชาติไม่ใช่วันนี้คุณโฟกัสแต่ว่าฉันจะแสวงหากำไรหาไปสิกำไรหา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 แล้วก็ไปเจอคำแนะนำที่ไม่ใช่ผิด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 พอถึงเวลาเขามาลื้อใต้พรมไอ้กำไรที่หานะคะไม่พอจ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ฟันธงให้นะอย่าเพิ่งเริ่มธุรกิจถ้ายังไม่ได้อ่านหนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านอย่าเพิ่งเริ่มธุรกิจถ้ายังไม่ได้ลงมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านอย่าเพิ่งเป็นนิติบุคคลถ้ายังไม่ได้อ่านหนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านตามชื่อค่ะเพราะมันจะช่วยคุณให้ไปในแนวทางที่ถูกต้องหนังสือหลักร้อยแต่ช่วยคุณ save ภาษีได้หลักล้านจากความรู้ที่คุณมีจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรที่ลาออกมาช่วยคุณการันตีว่าฟรีบวกกำไรไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินให้อาจารย์มาเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับไปมันต้องมากกว่าสิ่งที่คุณจ่ายมาคุณจะได้นอนหลับอย่างเป็นสุขจากการรับรายได้ของคุณไม่ใช่แบบวันนี้รับรายได้มา กูนอนไม่เคยหลับเลยสักวัน ต้องอาศัยยานอนหลับ เพราะไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาจอดรถตู้หน้าบ้านวันไหน แต่ถ้าคุณมีความรู้ที่ถูกต้องอะค่ะ คุณจะทำธุรกิจแบบสบายใจ แต่ถ้าคุณรอแล้วคุณเจอคำแนะนำที่ไม่ใช่อะ ดอกเบี้ยทางภาษีแพงมากจริงๆ แต่หนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านช่วยคุณได้ค่ะ เพราะเขียนจากใจให้เพราะรักจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรนะคะ